สวัสดีเปื้อนๆ ตอนเดิ็กครับผม นี่ครับทุกคน กะเพราขาแกะ แกะ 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 มาผ่อกั๋นเลย นี่ครับ ซื้อขาแกะมาหนึ่งชิ้นครับผม มา หยอกเลย เยียะกะเพราดีกว่าครับ เพราะว่าแกะนี่มันมีกลิ่นสาบของเฉพาะตั๋วมันนะครับ ซอยเลยครับเปื้อนๆ เฮาต้องใจ๊พริก ใจ๊หอม ใจ๊เครื่องแบบเผ็ดๆ ครับ มันจะได้จ้วยลดกลิ่นสาบครับ เอาใบกะเพราเนี่ยครับ เด็ดสุดแล้วครับนี่ เพราะว่าเฮามักกะเพราครับ ตำน้ำพริกเลยครับ ต่อไปกั๋นนี่ครับ ใจ๊น้ำมันงาครับ วันนี้เปื้อนๆ เพื่อความหอมครับ จ้งพริกของเฮาลงไปในหม้อขางครับผม สว้า ปัดโธ่ กำนี้ก็นี่ครับ ขาแกะตี้เฮาซอยไว้เรียบร้อยครับ กำแรกนึกว่าน้อยนะครับ นักนะครับนี่ ซอยไป ปะโถ นัก นี่ใส่ครับ ฝาเขียวครับ ฝาเขียวแล้วก็ผงปรุงรส พริกไทยครับ ตวยลงไปครับ จ้งตวยกั๋นนะครับ ทำก๋านปรุงรสกั๋นนะครับเปื้อนๆ ต๋อนนี้ก็ปรุงไปครับ ฝาเหลือง เอา เขียวแล้วก็เหลือง เอาแหมแดง ไม่แดงมีออก <laughs> แดงมีแหละ ส้ม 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 ส้มมา ส้มมา อ๋อ นี่ครับ ใส่หอยครับผม ซอสหอยครับ เจ๊หอยบ่ได้นะ <laughs> นี่ครับ โอเค น้ำป๋าครับ อ๋อ มาครบสูตรละ ปอละ ใส่มือปอครับ เพราะว่าผมบ่กิ๋นน้ำตาลครับ ผมบ่ชอบครับผม ไม่ชอบรสหวานครับ จ้งกระทะเหียหน่อย นี่ครับ ใจ๊ไฟแฮงเลยนะครับเปื้อนๆ ผัดแล้วก็กับนี่ก็ <coughs> เอา แก้นไปบ้านหลายละ เอิ้นมาละ เยียะหยัง เยียะกิ๋นแก้น <laughs> นี่ครับ ใจ๊ไฟแฮงๆ ครับ เบิร์น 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 สายเบิร์นครับ ใจ๊ลิ้นเบิร์นนะครับ นี่ คั่วไปจ๋นหอมนะครับเปื้อนๆ อย่าลืมทีเด็ดของเรา น้ำล้างครกครับ ลืนน้ำลายกำก่อน พากย์บ่ตันละเว้ยฮะ ใส่น้ำล้างครกเข้าไปครับ แน่ แล้วกำนี้ก็ใส่ใบกะเพราครับ เป๋นอันเสร็จสิ้นกระบวนก๋านของเฮาครับ แน่ กะเพราขาแกะรอบดึกของเฮาครับเปื้อนๆ ป่ะ เดี๋ยวไปกิ๋นข้าวด้วยกั๋นเปื้อนๆ หิวหรือยังครับ ส่วนผมหิวแล้วครับ เล่นไฟสักหน่อยครับ เพิ่มความหอมครับ ป่ะ จัดจานกั๋นเลยทุกคน นี่ครับ ตักใส่จานของเฮาเลยครับ แน่ กำแรกนึกว่าน้อยครับ ขาตี้มันซื้อมานะครับ บ่น้อยสักกำมาผ่อ โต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  นักนะนี่ ผ่อได้เข้าตัด เข้าหม้ออี้ผ่อนี่เต๋มถ้วยเต๋มจานนะครับ มาเด้อ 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 หิวข้าวต๋อน 3 ทุ่มครับ จัดไปเลยเปื้อนๆ ป่ะ กะเพราขาแกะ ขอลองกำแรกกำ ผมบอกเลยครับ ขาแกะมันมีความนุ่มครับ แต่ว่ามันจะมีกลิ่นของเนื้อแกะครับเปื้อนๆ กลิ่นมันจะฉุนนะครับ แต่บอกเลยว่า เหมาะลำแต๊นาเปื้อนๆ มากิ๋นข้าว กิ๋นข้าวแลงก็บ่ใจ้เนาะ กิ๋นข้าวเดิ็กด้วยกั๋นครับ อ๋อ ข้าวเดิ็กก็ข้าวหัวค่ำ ข้าวหัวค่ำ 3 ทุ่มบ่เดิ็กเต๊อะ อ๋อ เหมาะลำแต๊ลำว่า ลำห่าๆ ปะลำปะเหลีย นี่ครับ กะเพราขาแกะครับ สวัสดีครับ